สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับเนาะมื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของพ่อเฮงเนาะครับเนาะงวดที่แล้วนะครับ สูตรหวยคำนวณของพ่อเฮงนะครับมันก็เข้า02นะครับเนาะงวดนี้พ่อเฮงก็จะมีแนวทางให้เลขตัวใดประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เด้อเพื่อตัวเลขของพ่อเฮงเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะไม่เด้อครับ เด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ เด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางสูตรหวยคำนวณของพ่อเฮงนำกันเนาะครับเนาะ
บานนี่ขอไม่ได้อพ่อใหญ่
สี่เก้า
ตัวรองสี่เก้านาะครับเนาะ
ขอยสิขอไม่ได้ตังค์นำพ่อใหญ่
สี่แต่ว่านี่ดิ
ครับ
ทางมันทางมัน
อืม
มาบอก
ค่ะ
ครับ
เป็นโตจังซี่ได้อีพ่อ
ทางมัน
ค่ะ
เอ้ยมันจังได้เงินได้คำผู้ขาจะมันชั่วหลายว่า
ค่ะ
ทางเที่ยวก็
มาอื้อ
มีสี่เก้านี่ล่ะ
ครับ
นี่
สรุปนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชม
เห็นว่าบ่มักสี่ก็มันมีมีห้า
ทางเที่ยวสี่เก้ากับห้าเก้านะพ่อเนาะ
บ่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 มา
เออ
พ่อเนาะ
เที่ยวหกเสียใจ
เออสี่เก้ากับห้าเก้านี่
เก้ากับหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ
เออ
แต่ว่าสามกับศูนย์นี่จะเป็นตัวรองมันบ่พอไอ้เลขไอ้เลขเด่น
สามมันก็
เออ
นี่ไหม
เป็นเจ็ดก็ได้เด้ศูนย์เจ็ดก็ได้เด้มันสามมันเป็น
เออนี่ว่าอยู่
อืมค่ะ
บ่เอา
ศูนย์สาม
บ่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 จับดอกแต่ว่า
บ่เว้าถึงแต่ว่าเอ็ดให้เบิ่งตามสูตร
อืม เฮ็ดให้เบิ่งตามสูตร
ค่ะ
มันมันเที่ยวทางเที่ยวมันจังซี่
เฮ็ดคือคือเลขออกก็พากันเอากลางออกมันสิได้กลางบักหันห้องเนี่ยบาดนี่ยายคือเขาคักเจ้าห้องกลางไว้เลขกระทวนมาโทรศัพท์ก็ตั้งไว้เลข
เอา เอาแต่ทางเที่ยวให้เบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาก็เว้ากันบอก
อันนี้มันก็เป็นจังซี่แหละแม่เนาคือเฮาบ่ฮู้มันสิออกตัวใดไงเนาะพ่อเนาะเฮา
เออ
เออบอก
บักหานวะ
ก็ต้องเฮ็ดไปตามสูตรนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ตัวใด อืมแจ้งนะ
เจ๊ไงไปฝันไหมบ่ฝันถึงแม่นฝันก็บ่เชื่อว่าหั่น
ชัดบ่พ่อ นะคะ
ฟันได้บ่เอาบ่ครับ
ฝันแต่เจ๊เพิ่นว่า
บ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิไปตามตัวเลขของแม่เนาแม่เนาก็เว้าบ่ขาดสายตัวเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันนะคะ
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ทางบน นี่
งวดมึงก่อนสิมึงก่อนสิไปมึงอยู่ดอกสิเฮ็ดมึงซะก่อน
ทางล่าง นี่ทางล่าง
เอาพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับ
มันใหม่อยู่หั่นน่ะตั้งหลักน้อยซ้ำ
ครับ
ชมนะคะ
ตะกี้ตะกี้เอาล่าง
ให้ตั้งรักให้ดีก่อนเนาะครับเนาะให้ฝันดี
ตะกี้เอาล่างมาไว้พี่เด้
ค่ะ
ตะกี้เอาล่างมา
สลับสลับมอง
บัดนี้ได้เปลี่ยนใหม่บัดนี้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนล่างมาทางพี่
โอ้เข้าใจแล้วเพราะว่าเลข เลขเข้าใจแล้วเลขเพิ่นบนไปออกล่างล่างไปออกบนโอ้ยพอเฮงสุด
เด้อเห็นว่าอีบ่
ๆโอ้สลับ
ยอดเลยพี่น้อง
ฮักก้อน
มุมบ่ครับ
เออไปเลยสลับเลย
เห็นบ่ทักก้อนเขาว่าเนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง
เออ
แก้เคล็ดบ่
แก้เคล็ดแก้
แก้
ครับนี่
เคล็ดอ่าโอเค
เพชรแก้เพชรใหม่บัดนี้
เฮ็ดไม่ก่อน
ค่ะท่านผู้ชมเข้าใจ
เลยเลยมาทางพี่
พอสิเริ่มซื้อเลข
ครับ
ปกตินะคะ
ก่อน
บนจะอยู่ฝั่งซ้ายล่างจะอยู่ฝั่งขวาอีพอก็เลยกลับ มันเป็นหยังคือกลับดีแต่กลับให้มัน
สลับขาหลอกบ่ครับ
เลย
โหลดเหรอ
เลยสลับ
ก็ได้เลข
สลับให้มันเลยเนาะพ่อเนาะอ่า
เลยสลับเรียกไปไปทางคุณบัด
ครับ
อ่าโอเคค่ะ
เรียกบนมาไว้ทางพี่นะ
ค่ะ
สลับขาหลอกเลย
อ่ะบัดนี้เราจะฟัง
เป็นสูตรตำอิด
มันจะออกวันที่เท่าไหร่สะเฮงมันจะบอกวันหยังสะเฮง
เบิ่ง เบิ่งเลขหลายเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคุณพ่อได้บัดนี้พี่น้องนะคะ
มันจะออกวันหยัง
กะฮะ
มันจะออกวันหยัง
วัน พฤหัสครับถ้าจำบ่ผิดพฤหัสครับยาย
มันประหัส มันประหัส
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะเป็นตัวเลข
มันก็มีหาอยู่มักคันมันหากับศูนย์หาคันข่อยมัก
ครับ
แนวทางของคุณพ่อเฮงนะคะ
สูตรตำอิดเพิ่นมีนะครับ
บอก
เป็นสูตรตำอิดเนาะ
ห้าศูนย์
ข่อยมัก
คือสามเอ็ด
พ่อเนาะ
ศูนย์หาคันคันวันหา
สูตรตำอิดนี้เข้ามากี่งวดแล้วพ่อเราให้แฟนคลับฟังอีกจักรอบนะคะ
สี่งวด
เข้ามาสี่งวดติด
สี่งวดแล้วเนาะครับเนาะ
สี่งวด
บ่สี่สองแล้วก็ออกห้าบ่ซื้อ
ครับ ครับแม่นอยู่
อันนี้คือเฮาให้มาสี่งวดมันกับเขาสี่งวด
ไปมัน เข้าสี่งวด
แต่ว่าก็คือ
ตั้งแต่สี่สองเขาตัดอีกสี่ออก
คันผู้เจ้าซื้อเป็นบ่เจ้าหามม้วนซื้อ
เฮาก็ต้องเบิ่งให้มันเป็นนะพ่อเนาะ
เบิ่งเบิ่งมันเปลี่ยน
ในหันล่ะวนอยู่
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้
ในหันเนาะ
ครับ
เออ
มันได้จังสิ
แม่นอยู่
นี่งวดงวดงวดที่ห้าเอองวดที่ห้าบัดนี้
ถึงเนาะ ค่ะ อ๋ออันนี้งวดที่หานะคะท่าน
อีจ่าโทรมา
อ่า
ผู้ชม
เนาะเลขออกแล้วโทรมาอีแม่
ค่ะ
นี่งวดที่ห้า
เจ้าถือบ่เจ้าคือว่าในโทรศัพท์แก้ตังค์อยู่ข่อยมาเสียดายเลขเจ้าเดี๋ยวโทรมานะพ่อใหญ่สองสายสามสายโทรมา
ค่ะ ค่ะ
เสียดายป่ะครับ
อ่างวดนี้นะคะคุณคุณพ่อฟันธงเหล็กเด่นตัวใดคะคุณพ่อคะ
มาหาเสียแตกยังบ่ซื้อพะนะอีจ่า
เล่นกันพันทงเก้าสามทั้งล่าง
เก้าสามล่างเน้นเน้น
เก้านี่นี่เก้าสามตัวเดียวคอรอนี่ละ
เก้าสามล่างเน้นเน้น
เอาตัวเดียวคอรอนี่ละ
ตัวเดียวคอรอคือฟันธงเก้าสามนะคะท่านผู้ชมสำหรับเหล็กเด่นของล่างคือตัวใดคะพ่อพ่อฟันธงตัวใดเหล็กเด่นข้างล่าง
อ่า
โอเคเอามา
เก้าสามบ่เออเก้าสามเก้าสาม
เอ่อเลขไหมเลขเด่นไหมเลขเดียวเลข
ฮะ เลขเรียน
สิไปนำหาใบ
เด่น
เลขเดียว
ปกไม่เจ้าจังหาใบปกเจ้าก็ไปใส่อีจ่า
เลขเดียวมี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 เก้า
เขาเก่า
อ๋อฟัน
มีเก้ามี
ตัวเดียวนะครับเนาะผู้ได้สิไปเมื่อยไปเมื่อยอะไรเลย
ฟันธงเก่า
วันทงเก้ากับสาม
ครับ
ฟันธงเก้าเด่นเก้ารองสามจับคู่เน้นๆคือเก้าสามเนาะค่ะ
แม่จะสิได้เรียกคือเก่าพ่อใหญ่สิมาบอกคือเก่าบ่เนาะข้อยสิขอ
เก้าสาม
อ๋ออันนี้เป็นคู่เน้นนะคะ
เพิ่นอีกเลยทำพ่อใหญ
ครับ
ท่านผู้ชม
่บอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ชั่ว
บันนี้สำหรับเลขบนค่ะพ่อ
ขออีปูไหม
ให้บอกค่ะ
เลขบนก็มีเก้ามีเก้ามีสี่
มีเก้ามีสี่
เออ
เออมีเก้าสี่
บอกลูกบอกหลานไม่เด้อพ่อใหญ่ผิด
ค่ะ
เก้าสี่
พลาดแล้วล่ะผู้ขาหัว
เสียดายนะครับเนาะ
สี่เก้า มันมีสี่เก้าเออมันมี
สี่เก้า
ถ้าก่อนข่อยซื้ออยู่
สี่เก้านะ
ค่ะ
ศูนย์สองมันแบบมาออกสิบสอง
ทางเที่ยวมัน
สี่เก้า
ครับ
บานนี้เลขออกแล้วก็ว่าพ่อใหญ่มันสิเป็นศูนย์
ทางเที่ยวมัน
เด่นเก้ารองสี่
สองข่อยก็
ทาง
บ่พ่อ
ว่าอยู่
เที่ยวเออบางที
เลขล่างกับเก้าเลขบนกับเก้านะคะ
บ่ออกบ่ซื้อออกซ้ำ
บ่ซื้องวดเดียวออกจน
คู่เน้นๆคือ
บ่ซื้อตัวข่อยว่าข่อยได้เว้าข่อยว่าผู้ขาบ่มีเงินสิพักจักระยะก่อน
สี่เก้า
สี่เก้า
ข่อยสิซื้ออยู่
ห้าเก้า
หาเก้า
ดอกบานซื้อเล็กซื้อน้อยอยู่ดอก
คู่เน้นคือตัวใดพ่อสี่เก้าคือหาเก้างวดนี้
นี่ เน้นเน้นเน้นสี่เก้ารถแต่ว่า
เน้นสี่เก้า
โอ้ย
เออ
เอา
เน้นเน้นสี่เก้า
เน้นสี่เก้า
สรุปแล้วบนเน้นสามเก้าล่างเน้นสี่เก้าค่ะ
มันมาน้ำกันเบิดทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าสรุปแล้วบนทั้งล่างนี่คือฟันธงเก่า แม่นบ่พ่อ
เออเพราะตัวเก่า
วิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะเก่าบนล่างเนาะครับเนาะ
นะคะ
เก้าบนล่าง
โอ้ยคันสิซื้อตัวเดียวซื้อทุกงวด
ครับ
แต่ว่าหาเก้านี่
นะ สิซื้อตัวเดียวตัวเดียว
ถ้าซื้อตัวเดียวมันก็บ่ลงทุนหลายแล้วแม่
มันถอดมาจังซี่ได้บัด มันมาน้ำกันอยู่
ก็ลงตัวละพันก็ยังใครเด้
ครับ
ได้เอาไว้เอาไว้เบิดทั้งสี่เก้าหาเก้านี่ละ
พัน
ครับเอาไว้ทั้งหมดเนาะครับเนาะ
แล้วพอเนาะอ่า
มันมีสี่เก้ากับหาเก้า
อ๋อค่ะค่ะพี่น้องนะคะ
ครับ
ผู้ใดติดตามรับชมนะคะก็เป็นแนวทางไว้นะคะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
มันมีสองคู่นี่ล่ะ
สูตรตำอิดนะคะบ่เยอะสองคู่นี่แหละนะคะ
มาเยอะ สองคู่
คุณพ่อว่านะคะ เอาสำหรับเอ่อคลิปนี้ไรนี่ขอบคุณคุณพ่อแห้งหลาย
ตอนนี้ฟังความข่อยแล้วสิได้เงินอยู่
ๆ นะคะขอบคุณค่ะ
เสียดายเนาะครับเนาะ
ข่อยว่าพ่อใหญ่ข่อยมึงเจ้าอย่าซื้อแตาแปดเก้าหลายเก้าแปดหลายซื้อเก้าหกแน่นี่มันเก้าหกหลายตัก
ขอบคุณค่ะ ให้แฟนคลับ FC นะคะซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่ให้เลขมันเข่าเพราะว่าหน้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หน้าไหนมีแต่เก้าหกหลาย
อย่าให้จับผิดเด้อให้จับถึง
ครับ
กับศูนย์
เนาะพ่อเนาะ
ถือ
สองหลายมันเขาเลขข่อย
นะคะ
ถือจะถือแท้ๆบาทนี่
ได้เท่าข่อยว่า
ถือแท้ๆ
กายนั่งโทรทัศน์ถึงยุ่ง
ว่าจับผิด
มั่นใจ
โลกนะ
เลย
ข่อยมานอนมึงเนาะ
มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
มันใจแล้วมันใจแล้ว
เอามากลางมึง
สิบ่หนี้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เงินนี่
มันก็ไว้รักเสาหั่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บ่สิบ่หนี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขียวเอาไปผู้ข่อยไว้รักเสามันบ่เห็นแม่เฒ่า
คุณพ่อบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
มันมีทางเที่ยวอยู่กว่าสิว่า
หาละไปมึงล่ะ
อันมันอยู่น้ำพ่อได้ขันพ่อจับถือก็ถือ
หรือว่า
กันว่าเจ้าถือก็ถือนะคะ
เออจับถือก็มันคือกันกับตัวนี้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของพ่อเฮงเด้อครับ เด้อประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขสูตรหวยคำนวณของพ่อเฮงก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ